สวัสดีครับพบกับช่อง BootToys กันอีกครั้งนะครับผมวันนี้เราอยู่ในเกม Ragnarok Classic กันเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้เราจะมาทำการตีบวกมูลาสองเล่มนะครับเอาบวกห้าพอนะบวกห้าคลิปนี้น่าจะจบเร็วนะ <laughs> น่าจะจบเร็วถ้าบวกหนึ่งแตกนี่ก็คืออ่าไม่ต้องทำอะไรแล้วโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขอใช้สูตรนิดนึงครับเดินออกมามีการแตกกันเยอะขึ้นนะครับใช้สูตรไหนครับออกเข้าใหม่สูตรนี้นี่หันหน้าไปทางนี้พอดีนะครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับคลิปนี้จะไปเร็วหรือเปล่าไปถึงกดบวกหนึ่งกันก่อนครับสวยงามครับอันนี้มันสปอยนะครับเดี๋ยวเราบวกหนึ่งเรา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 หยุดก่อนเราต้องไปหน้าสองให้เราต้องเปิดหน้านี้ทิ้งไว้นะครับอันนี้มันสปอยถ้าไม่หายก็คือติดถ้าหายคือแตกมันสปอยเกินไปเราเลื่อนมาข้างบนนะครับกดไปครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มีคนตีอยู่ครับมีคนตีอยู่เรารอเขาแตกนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Ragnarok มีอยู่จริงครับผมไม่มีใครกดอ่ากดไปแล้วครับเรารอจังหวะครับเขาตีอาวุธหรือเปล่าดูได้ไหมดูไม่ได้แล้วน่าจะตีน่าจะตีมีดนะอีกสองเคาะน่าจะแตกครับถ้าเขาไม่เปลี่ยนอาวุธเราจะใส่ตอนนั้นเลยเคาะเดียวเลยครับเราไปต่อเลยครับ <laughs> ไปแล้วหนึ่งไปแล้วหนึ่งเออไม่ไม่กอดไปแล้วหนึ่งครับเหลืออีกหนึ่งเล่มนะอ่าเราลืมให้เกียรติครับเราลืมนั่งครับหันหน้าหนีครับเราใส่วุธเข้าไปครับเรานับหนึ่งถึงสิบครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบครับเราก็กดไม่ต้องกลับนะครับเราลุยต่อเลยไปที่บวกสามนับเหมือนเดิมครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าและสิบครับบวกสามครับ จะบวกห้าบวกห้าจริงดิไปต่อครับสูตรนี้นับต่อครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และสิบ อุ้ย โอเคครับ <laughs> โอ้โห มูลาอันละสามล้านสองครับ สามล้านสองผมไปหยิบมาในตลาดมานะสามล้านสอง สองอันก็ หกล้านสี่ครับ โอลิอีกประมาณหกแสนครับ คลิปนี้หมดไปประมาณสี่ล้านนะครับ เอ้ยมัน มันเหลือมันเหลือใช่ไหม เออ ลองมาตีโล่กันหน่อยโล่เขาใช้กันไหมเซิร์ฟเนี่ย เออเราเหลือตังค์อยู่ล้านแปดนะครับ คลิปมันจบเร็วไปครับ เอามามาสักตัวนึงกันห้าแสนก็เอาครับเดี๋ยวดูดีๆก่อน ห้าแสนสองห้าแสนเจ็ด ห้าแสนห้า เราซื้ออีลูมอนบวกห้าแน่นอนครับอันนี้เรากดรัวๆได้เลย ห้าแสนสามเอาเมื่อกี้แล้วกันครับ ห้าแสนสองอยู่ไหนวะ โอเคครับห้าแสนสองรูนะโอเคดูดีๆด้วยนะครับ มีพวกหัวหมอชอบขายไม่รู้นะครับ ไม่ต้องพูดเยอะครับเราใส่เข้าไปครับ อันนี้ไม่ต้องนับเนิบอะไรนะมันกดรัวได้เลยครับ เห็นไหม เราตีคนจังหวะเนี้ยมันไม่รู้ว่าจะจับของใครแตกก่อนนะครับอ้าวแตกของเราแตกครับโอเคเรียบร้อย โอ้โหเฮ้ยมันต้องมีบวกห้าสักอันนึง โอ้คลิปมันจะจบไม่สวยใช่ไหม โอ้มันจะเสียชื่อนะ มาครับ เงิน เอ็ม หาได้หาง่ายนะครับใครอยากรู้วิธี ทักเข้ามาได้นะครับเงิน เอ็ม หาง่ายครับ ไม่ต้องไปฟาร์มครับเปิดในแอปโทรศัพท์ครับกสิกรครับ หาง่ายที่สุดครับไปเลยครับหนึ่ง สองแต่นี้ผมขายนะผมขายของเออเฮ้ย บ้า บ้าไปแล้ว จริงปะเนี่ย เอาหมดหมดไปเลยเนี่ยเหมาร้านนี้เลย ผมว่าไม่ใช่นะ ผมว่าไม่ใช่เหลืออีลูสองก้อน ผมว่าไม่ใช่ละ มันเป็นไปไม่ได้นะ แปดเอ้ยไปเก็บอะไรมาโอ้โหเสียชื่อหมด ไปครับ รอบนี้เดี๋ยวผมให้แฟนผมกดครับ ลองดูครับ นี่ปะ กด แป๊บนึงนะครับ ชิ้นสุดท้ายครับผม กดเลย นั่นแหละกดเลย บวกหนึ่งไว้ครับเฮ้ยอย่าเพิ่งนะบวกต่อให้บวกห้า กดเรื่อยๆ กดไปครับ เป็นไง ของจริงบวกสองแล้ว บวกสามไปของจริง เอ๊ะ บวกสี่ไปให้เห็นให้ชื่นใจนะ เฮ้ยบวกห้ากดด้วย โอ้โห ไม่รอสัญญาณอุ้ยติดไอ้เหี้ย ติดเฉย ห้า บวกห้าบะ โอ้ลุงนี้ให้เมียตีแต่แรกก็จบแล้ว โอ้โห เหลือเชื่อครับเอาผลสรุปกันนะครับวันนี้ เหลือตังค์อยู่สามหมื่นนะครับ ได้มัฟมาตัวหนึ่ง <laughs> บวกห้าไม่รู้เท่าไหร่นะ บวกห้าจะได้สักกี่เอ็มนะครับ ไม่เป็นไรครับ ถือว่าแต่ผมเสียดายเสียดายมุลามาก พลาดเลย โอเคครับ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ ควรที่จะบวกสามแล้วก็หยุดนะครับ <laughs> หรือไม่ก็ไม่ต้องตีบวกครับ <laughs> มันตีไม่น่าจะแรงขึ้นเท่าไหร่มั้ง อดเลยครับ อนาคต ไหนสายคิ <laughs> โอเคครับ ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ ติดตามกันต่อไปคลิปคลิปหน้านะครับ ว่าเราจะมาทำอะไรจะเปิดโอบูบ็อกหรือจะมาตีบวกกันอีกนะครับ รอกันเลยนะครับ ฝากไว้เท่านี้ BootToys ลาไปก่อน สวัสดีครับ